สวัสดีครับ ผมอาจารย์จี๊ฟ ณฐาภพ สมคิด Channel JiffSolo นะครับ วันนี้ผมมีไอเดียแนวคิดมาแบ่งปัน นั่นก็คือ วิธีการเพิ่มพลังชีวิตให้กับ คนที่เป็น introvert กับ extrovert ในวันที่คุณหมดเรี่ยวหมดแรงอ่อนแอท้อแท้หมดกำลังใจ burnout หมดเรี่ยวหมดแรงหมดไฟในการทำงาน และต้องการจะเพิ่มพลังให้กับชีวิต คุณต้องดูก่อนว่าคุณเป็นคนแบบไหนระหว่าง introvert กับ extrovert สังเกตง่ายๆนะครับ introvert เป็นคนเก็บตัวเงียบๆชอบอยู่คนเดียว นะครับ ส่วน extrovert ก็จะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม ชอบพูดชอบคุยนะครับอันนี้ก็ไปศึกษาเองแล้วกันนะครับ พอรู้ให้ได้ว่าเราเป็นคน introvert หรือ extrovert แล้วเนี่ย ในวันที่เราหมดกำลังใจเนี่ย ถ้าเป็นคน introvert ผมแนะนำนะครับว่าคนที่เป็น introvert เนี่ย คุณต้องกลับไปอยู่กับตัวเองครับ เก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียว แล้วคุณจะมีพลัง กลับไปทำอะไรเก่าๆที่คุณคุ้นเคยนะครับ เปิดดูอ่านหนังสือเล่มเก่าๆทำกิจกรรมเก่าๆ เคยเล่นกีตาร์แล้วเล่นได้ดีก็กลับไปเล่น เคยเล่นกีฬาตัวไหนได้ดีก็กลับไปเล่นสิ่งนั้น อ่านไดอารี่เก่าๆดูรูปภาพเก่าๆ กลับไปยังสถานที่เก่าๆ โทรหาเพื่อนเก่าๆ อะไรเก่าๆ พวกนี้จะทำให้คุณชาร์จพลังได้ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ใครที่เป็น extrovert extrovert คุณตรงข้ามไหมครับ วันที่คุณหมดกำลังใจหมดไฟหมดพลังนะครับ และอยากจะชาร์จไฟให้ตัวเอง ออกไปข้างนอกครับ ไปที่ที่ใหม่ๆทำอะไรแปลกๆ เจอคนใหม่ๆ ไปพูดไปคุยไป hang out ไปเข้าสังคม คุณจะชาร์จพลังได้ดีมากๆเลยนะครับ บางคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นคน introvert ล่ะ ถ้าเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดเขาจะไม่ชาร์จพลังด้วยเหรอ คือมันอย่างนี้ครับ คนที่เป็น introvert เนี่ย เวลาเขาไปเจอสิ่งใหม่ๆเนี่ยเขาผ่อนคลายก็จริง แต่เขาจะมีโหมดในการตั้งรับหรือโหมดในการใช้พลังงานมากกว่าปกติ นะครับ แต่ถ้าเป็นเวลาเขาออกข้างนอกนะต่อให้พักผ่อนก็ตาม แต่เขาเจอสิ่งใหม่นะเขาจะพักผ่อนได้นิดเดียว แต่เขาจะแบบมีโหมดตั้งรับและเรียนรู้มันจะใช้พลังงานเยอะกว่า มันจะชาร์จพลังให้เขาได้ไม่เต็มที่ แต่ extrovert เนี่ยไปเจอสิ่งใหม่เนี่ยหลายๆคือชาร์จพลัง แต่ถ้า extrovert นะ ถ้าได้อยู่ในห้องคนเดียวเก็บตัวเงียบหรืออยู่กับสิ่งเก่าๆเนี่ยเขาจะห่อเหี่ยวเลยครับ คนประเภทนี้ห่อเหี่ยว มันเป็นเรื่องน่าแปลกนะครับ introvert ยิ่งเข้าสังคมกลับบ้านเนี่ยพวกนี้เหนื่อยนะครับ introvert เนี่ยเวลาเข้าสังคมไปทำอะไรข้างนอกนะกลับมาบ้านเขาจะเหนื่อย นะครับแล้วสังเกตง่ายๆ คน introvert เนี่ยชอบนอนกระหยักกระหย่อนเคยเห็นไหมครับ เวลากลับมาบ้านเนี่ยแทนที่จะอาบน้ำนอนทีเดียวไม่นะครับเขาจะชอบงีบชอบแป๊บชอบพักอย่างเงี้ยเพราะเขาใช้พลังเยอะในการเข้าสังคมนะครับแต่ถ้าเป็น extrovert เนี่ยโอ้โหคือยิ่งเข้าสังคมยิ่งมีพลัง คนพวกนี้ไม่มีครับพักกระหยักกระหย่อนนอนกระหยักกระหย่อนไม่มีนะครับเขาไปเจอคนไปเจอพรรคพวกไปเจอสังคมไปทำอะไรแปลกใหม่เขายิ่งชาร์จพลังเลยครับคนประเภทนี้นะครับ อ่ะก็รู้ให้ได้ก่อนนะครับว่าเราเป็นคนประเภทไหน introvert หรือ extrovert แล้ววันหนึ่งถ้าคุณเหนื่อยล้าอ่อนแอหมดกำลังใจ burnout นะครับ ชาร์จพลังให้ถูกจุด Introvert เก็บตัวอยู่กับสิ่งที่คุ้นเคย คุณจะได้พลังเต็มที่ Extrovert ห่อเหี่ยว หมดกำลังใจ หมดไฟเมื่อไหร่ ออกไปทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ ไปเจอสังคมใหม่ๆ ไปทำอะไรแปลกๆ ไปทำกิจกรรมข้างนอก บ้านนอกห้อง อย่าอยู่กับตัวเองนะครับผม แล้วคุณจะมีพลังมากขึ้นนะครับผม คลิปนี้ก็แบ่งปันไอเดียนี้ให้ทุกคนไปลองใช้กับตัวเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขใช้ชีวิตให้มีพลัง ขอบคุณครับ